ไปได้ไหมเนี่ย เป็น ไฟวิ่งสวนขึ้นมาเลยนะครับ ไปวิ่งทะลุไฟกันเลย ฮึบฮึบ เดี๋ยวมาดูนะครับ เจอรูอะไรไม่รู้ เป็นรูขาวๆเนี่ย นี่ ปากรูมันรูขาวๆรูใหญ่อยู่นะ เนี่ยเทียบกับนิ้วผมนะ ขึ้นมา เจอไฟไหม้นะครับ นี่เป็นหน้าหนาวนะ บริเวณป่าไผ่นะครับ ขึ้นมาก็ ค่อนข้างสูงนะมองไม่เห็นละ ไปต่อไปต่อ โอ้ ลมตีควันเข้ามาหานะครับ ไม่แน่ใจจะข้ามแนวที่เราวิ่งได้หรือเปล่า เนี่ยประโยชน์ของแนวกันไฟนะ ไฟมันก็จะไม่ลามข้ามมา เนี่ยครับมันก็จะมอดลง ในบริเวณที่ หมด เชื้อเพลิงแต่ถ้ามันมีเชื้อเพลิงขั้นอย่างเงี้ย มันก็จะลาม ไปทุ่งต่อไปได้ อันนี้อยู่ที่ เขาวงพระจันทร์นะครับ โอเค ก็ขออย่าให้มันลามไปฝั่งนู้นนะไม่งั้น <laughs> ผมจะลงลำบากด้วยครับ ไม่แน่ใจว่าไฟป่าหรือว่า เขาเผานะครับ ไม่ผิดไม่ถูกนะที่เผาเศษใบไม้นะครับ คือถ้าปล่อยให้มันสุมเยอะ แล้วไหม้ทีเดียวมันก็จะไหม้หนักเลยนะ แต่เนี้ยมันไหม้ แค่พื้นนะมันก็ไม่ลามขึ้นข้างบน ไปต่อไปต่อ แล้วควันก็ลงไปข้างล่างแล้ว มันไม่ข้ามแนวนะครับเห็นไหม เดี๋ยวผมเห็นว่าข้างบนมีอีกเดี๋ยวลองไปดู ผ่านไฟป่าขึ้นมานะครับข้างบนก็ไฟดับแล้ว เห็นวิวด้านบนนะครับอันนี้เป็นจุดชมวิว บริเวณโขดหินนะครับจะมี โขดหินใหญ่ๆอยู่ชุดหนึ่ง ก็มองได้360องศานะครับ ลมค่อนข้างแรงเลยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปต่อนู่น บนยอดเขาเรดาร์อยู่ข้างบนนะครับบนยอดเขา อีกพักหนึ่ง มีนักวิ่ง นำทางเราไปแล้ว มองไม่เห็นแล้วอยู่ไกลๆลิบๆอ่ะเดี๋ยวตามไปครับ ชึบชึบชึบ วิ่งเลาะสันเขาไปนะครับ ซ้ายขวาเนี่ย ไฟไหม้ทั้งสองฝั่งเลยนะบนนี้สันเขา บนยอดแล้วนะครับ จะไต่ขึ้นยอดแล้ว นี่ครับ เป็นรอยไฟไหม้แล้วก็ดับไปแล้วไม่แน่ใจว่า ไหม้มาตั้งแต่ น่าจะหลายวันแล้วป่ะไม่น่าเพิ่งไหม้นะ ไม่มีควันแล้วนะครับ ป่าไผ่ล้วนๆถ้ามาสายก็ รับแดดไปเต็มๆนะครับ เอาต่อ เดี๋ยวนี้มีป้าย บอกทางชัดเจนนะครับว่า ทางลงทางไหนไปทางไหนนะครับพอดีมันมี ทางขึ้นลงหลายทางนะ สังเกตครับที่ ริบบิ้นจะมีตลอดทางนะ มีเยอะแล้วก็วิ่งง่ายแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ สังเกตที่ ใบไม้นะถ้า มันเพิ่งไหม้ใหม่ๆเนี่ย มันจะนิ่มๆ แต่ถ้ามันเริ่มกรอบเงี้ย น่าจะ บริเวณนี้น่าจะไหม้มาหลายวันแล้วนะครับ หรือว่านานแล้วก่อนหน้านี้ มัน ไม่มีการคุกรุ่นนะครับเย็นหมดแล้ว นะครับไม่รู้สึกร้อนแล้ว เดิน ค่อยๆเดินหอบมาเรื่อยๆถึงแล้วนะครับ สถานี เรดาร์ใหญ่ๆที่เราเห็นบนยอดเขา ไม่รู้ส่งสัญญาณอะไรบ้าง เดินถึงแล้ว มีแบบคุณลุงคุณป้าวัยปลดเกษียณก็มานะวันนี้ค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆนู้นนะครับที่เราเห็นบนยอดเขาเรามาถึงแล้วนะครับ เดินมาค่อยเดินมานะครับมีแรงก็วิ่ง ถึงทางเรียบๆเราวิ่งได้ก็วิ่งนะครับ ทางขึ้นเขาแล้วค่อยๆเดินมา เดี๋ยวก็ถึง นี่ครับ ถึงจุดชมวิวด้านบน ก็แวะถ่ายรูปได้อีกหนึ่งจุด ไหว้พระแล้วก็มีน้ำขายนะครับด้านบน สวัสดีครับ มากับเพื่อนๆข้างล่างหรือเปล่าใช่ไหม โอ้แซงมาก่อนเลย นี่ครับชื่อเต็มๆ เดี๋ยวมันหมกเยอะนะครับ ครับ
อ๋อกิ่งไม้
โอ้โห ตีระฆังเข้าห้องน้ำด้านบนให้ เข้าห้องน้ำก่อนดีกว่าพี่เขาวิ่งขึ้นมาแล้ว นี่ร้านฮอเดี๋ยวเราจะลงทางโน้นอีก หนึ่งรอบลงทางนี้ก็ได้ครับลงทางนี้แล้วมันจะไป เจอกับบันไดทางขึ้นนะที่เรามองเห็นแล้วเราขับรถเข้ามาจะมีบันไดแหวกกลางเขานะ มันจะวิ่งไปลัด แถวแถวกลางบันไดนะครับ นี่เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนเนาะ ถ้าเราขึ้นบันไดเราจะขึ้นมาทางนี้นะครับ แต่วันนี้ คนเยอะ เป็นพิเศษเลย เดี๋ยวขึ้นไปดูนะว่าเขาทำอะไรกันถอดรองเท้าแป๊บหนึ่งนะครับ มีไหว้พระด้านบนนะครับ ตรงนี้จุดที่เขาถ่ายรูปที่เป็นป้ายนะครับนี่ มีไหว้พระอยู่ข้างบนนะครับนู่นขึ้นไปไหว้พระ สาธุครับ ไป เราเข้าห้องน้ำนะครับเข้าทางนี้ จริงจะมีลิงนะแต่วันนี้ลิงหายไปไหนหมดไม่รู้ นู่นนะเข้าห้องน้ำด้านโน้นเลย ไปลุยต่อ ตอนนี้ 10:30 แดดแบบ เปรี้ยงเลยครับเดี๋ยวเราจะ ลง ล้างต้นโพ ไป <laughs> โคตรร้อนอ่ะ เนี่ยครับจาก ลานฮอลงมาทางนี้นะมุมที่เราขึ้นห้องน้ำทางนู้นนะครับ ลงนี่เลย มุมต้นกฐินเนี่ยไป ลุย ทางค่อนข้างจะ ดิบนะครับเปลี่ยวแล้วก็ไกลลงไปสุดขึ้นสุดนะครับ เป้น้ำต้อง พร้อมนะครับหรือไม่ก็ถือขวดน้ำ ขวดเล็กบางทีอาจจะไม่พอด้วยนะ เพราะเราจะหมดแรงแล้วนะครับกว่าเราจะขึ้นมาถึงข้างบนก็เหนื่อยแล้วลงไปแล้วก็ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับมีป้ายเตือนเลยนะครับ อาจหลงได้ คือลงสุดแล้วมันไม่มีทางไปที่ลานจอดรถนะเราต้องย้อนขึ้นมาใหม่แล้วก็ ลงกับทางบันไดหรือทางที่เราขึ้นมาตอนแรกนะครับ เนี่ย ไปได้ไหมเนี่ย เป็น ไฟวิ่งสวนขึ้นมาเลยนะครับ ไปวิ่งทะลุไฟกันเลย ฮึบฮึบ ตอนนี้ มาแบบมองไม่เห็นทางเลยนะครับดู <laughs> ไฟไหม้แบบสดๆร้อนๆนะครับ ไปงมไป มาแบบ <laughs> เปิดเส้นทางเลยวะเนี่ย ไหลลงมายาวๆนะครับทางลงฝั่งนี้เป็นตัวยูนะไม่ได้กลับขึ้นทางเดิมนะครับ วิ่งลงมานะจุดนี้น่าจะโดนไหม้ทั้งกอนะ แล้วกอมันก็ล้มลงนะครับ เห็นไหมปลายมันลงมาขวางทางนะครับนี่แสดงว่าไหม้ทั้งกอนะอันนี้ ตรงนี้คือ ที่แบบไฟยังไม่ไหม้นะมันจะเป็น ใบไผ่ฟูๆอย่างนี้มันก็ อันตรายไปอีกแบบนะเพราะว่า มันถมก้อนหินมันถมกิ่งไม้อยู่ข้างล่างวิ่งแล้วแบบ มันลื่น พร้อมจะลื่นตลอดเวลานะแล้วก็มองไม่เห็นแนวทางเดินด้วย คือลมมันพัด กิ่งไผ่ลงมาก็ คำทางเอานะครับ สังเกตริบบิ้นเอา เนี่ยครับถ้าไม่เผามันก็จะ หญ้าขึ้นสูงเงี้ยท่วม มาถึงแบบถึงเอวเลยนะครับ มองไม่เห็นทางเลย ดูทางครับเราลงมาจากยอด ลงมา อันนี้แทบมองไม่เห็นทางแล้วนะ เนี่ยเป็นป่าหญ้าขึ้นมาแบบสูงๆเนียนๆแล้วก็ริบบิ้นแบบ เก่าๆแตกๆทางนี้น่าจะไม่ค่อยมีคนวิ่งนะครับเนี่ย ค่อนข้างเปี่ยวเลยนะอันตรายนะครับเดี๋ยวลองไปดูอีกผมก็กล้าๆกลัวๆแล้วนะ อยากจะกลับทางเดิมแล้วรู้สึกว่าทางนี้ยังไม่เคยมานะโอ้ วิ่งมาเจอต้นอันนี้นะครับ สวยดีนะไม่รู้มันมาขึ้นได้ยังไง แปลกประหลาดดีนะครับยังไม่โดนไฟไหม้ มันมีหนามนิดหน่อยนะครับตรงกลาง โอ้หนามคมอยู่ ไปต่อครับผมวิ่งลงมาจากตีนเขานะจริงๆมีทางทะลุไปทางนู้นอีกนะครับ ลงมันจะเบี่ยงซ้ายให้เราหักมาทางขวานะครับ แถวนี้ริบบิ้นไม่ค่อยมีแล้วมองไม่เห็นริบบิ้นแล้วนะครับ ถ้าจำไม่ผิดทางมันจะย้อนเป็นตัวยูวิ่งเหมือนเป็นรูปหยดน้ำนะครับ จากยอดฮอเราจะวิ่ง อ้อมโค้งเบี่ยง ซ้ายนะจากข้างบนนะครับแล้วเราก็อ้อมมาเป็นหยดน้ำโค้งแล้วก็ย้อนกลับไปขึ้นยอดแหลมของบนเขาอีกรอบหนึ่งครับเป็นหยดน้ำนะวิ่งอ้อม ขึ้นจากยอดแหลมลงมาโค้งหยดน้ำแล้วขึ้นเป็นยอดแหลมอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้น เราลงจากยอดฮอลงมามันจะเป๋ซ้าย ถึงพื้นเราจะเป๋ขวาแล้วย้อนกลับขึ้นด้านบน อ่ะไปต่อนะครับ ว่าเราจะเจอริบบิ้นหรือเปล่า ถึงพื้นแล้วนะครับเนี่ย ถือตีนเขาแล้ว วิ่งเลาะล่องน้ำมา ไป น่าจะใช่เหรอเดี๋ยว หาริบบิ้นอันแรกให้เจอก่อน โอ้ โหทางแม่งมันรกกว่า ช่วงปลายฝนนะครับ อันนี้ช่วง มาเดือนมกรานะ มองไม่เห็นทางเลยแล้วไม่เห็นริบบิ้นด้วย โอ้โหมีโอกาสหลงเลยจริงๆนะตามที่ป้ายเขาบอกเลยนะครับ อ้าว เจอหนาม ทางขึ้นอยู่ไหนเนี่ย ใช่เปล่า ถ้าเจอริบบิ้นก็ขึ้นเลยนะครับ โหหายากด้วย หาทางย้อนขึ้นยากเลยอะ เดี๋ยวผมหาเจอผมมาอัดใหม่ดีกว่า มันก็เหมือนจะใช่นะ เดี๋ยว มันก็ย้อนขึ้นได้หลายทางนะโอ้โหอันนี้เป็นหนาม ตาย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 หาทางขึ้นไม่เจอ ตายแล้วตายแล้ว เดี๋ยว สรุปแล้ว ลงมา แล้วมันก็มีทางไปทางนู้นก็ได้ทางนู้นก็ได้ ทางนู้นก็ได้ แล้วก็คือ มันเป็น จะตีนเขาแล้วครับเป็นทางลาบแล้ว ผมหาริบบิ้นย้อนขึ้นไปไม่เจอนะพยายาม มุดไปสักพักนึงแล้ว มันไม่มีริบบิ้นแล้วมันก็ทางมันก็รกมากนะครับ เกรงว่า ฝืนไปแล้วมันจะไม่คุ้มนะเดี๋ยวหลงแล้วจะยุ่งนะครับเพราะฉะนั้น ผม กลับทางเก่านะครับ เนี่ย ทางที่ยังเห็นริบบิ้นอยู่นะครับ ไปทางโน้นผมวนไม่เจอริบบิ้นไม่เจอศาล เรารีบไปกันดีกว่านะครับ เนี่ยทางไปศาลก็ไปได้นะครับทางมันเหมือนจะไปได้หลายทางเลยผมว่าเฮ้ยไม่ค่อย work แล้วว่ะ ทางแยกมันเริ่มเยอะแล้วพอดีมันเป็น ทางสัญจรของชาวบ้านด้วยนะครับ มีแบบขี้วงขี้วัวชาวบ้านน่าจะมา เอาวัวมากินข้าวไอ้กินหญ้าแถวนี้ เพราะฉะนั้นแล้ว เราหาอีกทางไม่เจอ เราย้อนกลับทางเดิมดีกว่านะครับเพื่อความชัวร์ เดี๋ยวฝืนไปแล้วมันจะเตลิดไปไกล เขาจริงๆมันไม่ได้มีแค่ลูกเดียวนะถ้ามองจากด้านบนมัน มีหลายลูกมากนะครับ ถ้าเราไปมั่วแล้วน้ำหมด และหมดแรงนะมันจะยุ่งนะครับไป ครับทางเก่า เนี่ยครับมีริบบิ้นให้สังเกตแล้วก็สบายใจได้ไป เมื่อกี้หลงจริงๆดูทางนะครับนี่ริบบิ้น เห็นเปล่าไม่รู้ มองทางไม่ออกเลยนะครับ เหมือนจะไปทางนี้ได้ ทางนี้ก็เหมือนจะไปได้ทางนี้ก็เหมือนจะไปได้ ทางนี้ก็ไปได้ เมื่อกี้หลงไปหลงพักใหญ่เลยนะครับกว่าจะกลับมาเจอริบบิ้น โอเค ไปทางนี้นะครับทางมองยากจริงๆนะ เพราะมันไม่เหมือนทางที่แบบช่วงที่แบบมันเป็นทางดินง่ายๆนี่มันคือ ทางมัน ใบไม้มันปลิวตกลงมานะครับทางมันกลมกลืนกันไปหมดโอ้อันตรายมาก โอเค ใจตุ้มๆต่อมๆเลยนะเมื่อกี้โอ้โห หลงมาที่ยุ่งเลยนะครับอีกไกลนะว่าผมจะขึ้นไปถึงข้างบนอ่ะ อีกต้องสังเกตริบบิ้นดีๆเลยนี่กลับมาเจอไอ้ต้นนี้อีกแล้ว เฮ้ย ไป ลุย เดี๋ยวมาดูนะครับ เจอรูอะไรไม่รู้ เป็นรูขาวๆเนี่ย นี่ ปากรูมันรูขาวๆรูใหญ่อยู่นะ เนี่ยเทียบกับนิ้วผมนะ นี่ ไม่รู้มีอะไรอยู่ข้างใน ขุดลงไปลึกอยู่นะ ไปดีกว่า <laughs> ดูนะครับ ทางนี้ริบบิ้นอยู่นี่นะ เดินขึ้นมาปุ๊บนะถ้าเราเดินเหม่อๆนะแล้วไม่ดูทาง มันจะไปทางสอง แยกสองแยกเงี้ย ทางนี้ ก็เหมือนจะไปได้ ทางนี้ก็เหมือนจะไปได้ ถ้าเราเดินเหม่อๆไปทางเนี้ย ไม่มีริบบิ้นแล้วนะครับแล้วมันจะไปไหนก็ไม่รู้ สังเกตดีๆทางนี้มันจะมีริบบิ้นนะครับ ถ้าเราเดินแบบก้มหน้าก้มตาเดินเหนื่อยๆ เงยหน้ามาอีกทีเนี่ย ริบบิ้นมันหายไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้ ห้ามเผลอนะเมื่อกี้ผมไปเผลอนะครับเดินเหม่อเดินเหนื่อย หันมาอีกทีอ้าว วนไปทางไหนก็แบบว่า กูสามารถเดินไปได้ทุกทางเลย โอ้โห เข้าใจเลยนะครับอารมณ์แบบ คนหลงป่าก็คือเดินวนไปเรื่อยๆอ่ะ ทางนี้ก็ไปได้ทางนู้นก็ไปได้ มันเหมือนจะเดินไปได้ทุกทางแล้วก็เดินวนแม่งอยู่ตรงนั้นน่ะ หรือไม่วนก็ได้แต่เดินไกล ไกลกว่าจุดหมายไปเรื่อยๆลึกเข้าไปเรื่อยนะครับโอ้โห อันตราย ได้ประสบการณ์ใหม่เลยนะ วิ่ง ช่วงเนี้ย ฤดูใบไม้ผลิเนี่ยมันแบบว่า เนี่ย อันนี้ก็แยกได้สองทางแล้วเนี่ย คือถ้าเราวิ่งทางที่แบบ ช่วงทางมันชัดๆอ่ะเราจะเห็นแบบร่องดินเลย แต่อันนี้มันมองไม่เห็นเลยเพราะใบไม้มัน มากบทางหมดนะครับ ไม่รู้เส้นไหนเป็นเส้นไหนเลยโอ้ อันตรายอันตราย เฮ้ย ไป ตั้งสติแล้ว สังเกตริบบิ้นแล้วเดินต่อไป แวะกินข้าวหลามก่อนครับ หมดแรงแล้ว แวะซื้อหน้าปากทางนะครับ เผามาสดๆเลย มาแบบ ไม่มีใครสวน ไม่มีใครตาม เงียบสงัด ทางข้างบนและข้างล่าง ลงสุด ขึ้นสุด เดี๋ยวว่าจะวิ่งเลยครับ เดินยังแย่เลย ไป อีกหนึ่งประสบการณ์นะครับ วิ่งแล้ว มีควัน จากการ ไฟไหม้ป่าอย่างเงี้ยนะครับ มันเหนื่อยแบบ หายใจไม่ออก เพราะว่า มัน แย่งออกซิเจนเราไปเผาไหม้นะครับ มันก็ปล่อย แก๊สพิษให้เราหายใจ ซึ่งเราเหนื่อยๆเราก็ต้องการ ออกซิเจนมากกว่าปกติ ที่เวลาเขาปีนเขาแล้วต้องแบบ โชกออกซิเจนเพิ่มนะเพราะว่า เราต้องการเยอะกว่าเดิม แต่ทีเนี้ย ถ้าวิ่งแล้วมันแบบ เจอควันอย่างเงี้ย ไม่ work เลย เนี่ยไฟมันไม่โหมนะถ้าไฟมันโหมแล้วแบบ ควันมาแบบเต็มๆหนักๆนี่แบบ แย่เลย เห็นนักวิ่งแบบเทพๆหลายคนที่แบบเจอไฟป่าแล้วมัน โหมมาใส่แล้วก็คือ ต้องยอม DNF เลยครับ มันไม่ไหวอะ ไม่มีอากาศหายใจนะครับ ออกซิเจนไม่เพียงพอก็ ลำพังเดินเฉยๆก็แย่ เฮ้ย เนี่ยครับ เลาะ โอ้ เลาะ เฮ้ย เลาะ หายใจไม่ออก เลาะสันเขาพร้อม กับไฟป่า อยู่ข้างล่าง รีบๆรีบๆรีบๆอยู่นู่นนะโอ้โห รีบไปก่อน เฮ้ย แล้ว ก็ย้อนกลับขึ้นมา ลงต้น กฐิน ที่เราลงมาตรงลานหอ จริงๆเราต้องโผล่มาตรงโน้นนะ ข้างๆอาคารนู้นนะ แต่ผมหาทางขึ้นไม่ได้จริงๆน่ากลัว นี่ครับ แต่งชุดธรรมดาก็ขึ้นมาได้นะ กลับขึ้นมาแล้วก็เก็บไม้ครับเตรียมลง ไปแล้วครับนี่เราจะเดี๋ยวลงบันไดครับ ไป ลุย ถึงแล้วครับ <laughs> ไปเดี๋ยว ลองจับเวลาดูนะครับว่าอาจจะใช้เวลาเท่าไหร่ ไปลุย วิ่งก็ มือประคอง ราวเหล็กไปด้วย กันตกนะครับ มีสองขั้นก็ได้ขั้นเดียวก็ได้ ดึบๆอย่างนี้ก็ได้ นะครับ เห็นพระใหญ่แล้ว อันนี้14จะ15 นาทีแล้ว ก็ ถึง ทางลงด้านล่าง ก็วิ่งมาทีละ9 2 9เรื่อยๆ ถึงแล้วครับ ถึงแล้ว15 นาทีนิดๆนะครับขึ้นทางบันได ไป ลงไป ลานจอดรถ ถ้าลงไป ผาใหญ่ด้านนี้ ถึงแล้วครับเกือบบ่ายโมง ถึงในทางขึ้น ทางจากลานจอดรถหน้าวัดเข้ามา ผมมาประมาณ9 โมง 10 โมง 11 12 13 2 ยอด เกือบ4 ชั่วโมง ก็ ขาสั่นขาอ่อน แล้วก็มี นั่งหน่อย เศษหญ้าพวกเนี้ย จิ้มเข้าไปในรองเท้าแล้วมันจิ้มเนื้อด้วย มันไม่ได้คมอะไรนะแต่มัน จิ้มแล้วมันเจ็บเจ็บรำคาญดิ แสบๆคันๆ ริบบิ้นหายเกือบหลงป่า4 ชั่วโมง2 ยอด ใช้คำว่าเดินมากกว่าวิ่งนะครับ ไปแล้ว เดี๋ยวพาไปดูตรง ลานจอดรถอีกนิดนึงแล้วกัน สำหรับทางขึ้นทางลง เราขับรถเข้ามานะครับ แล้วก็หาที่จอดรถ ตามสบายเลย ถ้าจะขึ้นบันไดนะครับเนี่ย ขึ้นตรงประตูสีฟ้าตรงนี้นะครับ เดินตรงขึ้นไปเลย มันก็จะเจอบันไดขึ้นไปที่ยอดเขาแต่ถ้า จะไปทางเทรล ไปตรงลานจอดรถข้างหน้านู้นเดี๋ยวผมพาไป เดี๋ยวมาตั้งหลักตรง อันนี้เป็นต้นมะม่วงนะครับหน้าพระใหญ่นู่นนะพระใหญ่ของนู้นทางขึ้นพระใหญ่นะครับ ข้างหลังนี้ก็ขึ้นได้ทางเทรล แต่ทางมันจะหาทางเข้ายากหน่อย ตรงนู้นคือประตูสี ฟ้าที่ขึ้นทางบันไดนะครับอันนั้นทางเข้าวัด ขึ้นทางบันไดเราก็จะขึ้นนู่นนะ กลางเขาไปจะมีบันไดอยู่นะครับตรงนั้นปึ๊บขึ้นไปข้างบนยอด เขาเรดาร์อันนี้มันจะเป็นควันๆอยู่นะไฟไหม้ด้านบนนะครับโอเคทีนี้ทางเทรล ทาง trail ถ้าจะขึ้นทาง trail เลยนะครับ มันจะมีเนินดินอยู่ตรงนู้น มองเห็นบ้างไม่รู้นู่นตรงนู้นนะครับ หลังรถเข้าไปลึกๆนู่นน่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนั่นคือเราเข้ามาทางถนนใหญ่นะครับ เราจะวิ่งไปทางวัดก็ตามรถคันนี้มาเลยปื๊ด ตรงนู้นก็คือประตูฟ้าทางขึ้นบันได ตรงนู้นก็ ทางขึ้นพระใหญ่นะครับ ทีนี้ทางเทรลที่เราจะขึ้นกันตรงนี้ นี่ดูป้ายตรงนี้ก็ได้ครับ ขึ้นได้3ทาง ไม่รู้ทางไหนไปทางไหนไม่รู้อ่านเอาแต่ทางที่ผมขึ้นบ่อยๆนะครับ ก็คือ ทางนี้ มันหาง่ายนะครับ ทางหาง่ายแล้วก็มีริบบิ้นชัดเจนนะครับ ขึ้นไป ก็ทางก็ไม่ง่ายไม่ยาก มีทางแบบชันๆ ดิ่งๆเลยแล้วทางวิ่งสบายก็มีนะครับ อันนี้ริบบิ้นมันค่อนข้างจะชัด แล้วก็มีเชือกมีลายสิ่งอำนวยความสะดวกดีที่สุด ขึ้นทางนี้แล้วลงทางนี้เลยก็ได้นะครับ ก็เอาเรื่องอยู่นะครับ มันก็จะวิ่งอ้อมหลังพระใหญ่ขึ้นไปตามสันเขาขึ้นไปด้านบนยอดเขาโน่นนะครับ ขาลงก็ ลงบันไดก็ได้ หรือจะวิ่งย้อนกลับทางเดิม หรือจะไปทางอื่นก็ได้นะครับ แต่ทาง ด้านไอ้ต้นโพยักษ์ต้นโพใหญ่ต้นโพเอียงอ่ะ ตอนนี้ไม่ work แล้ว ต้องรอเขาทำทางใหม่นะครับ หรือรอให้มันแบบ ไฟมันไหม้ป่าให้หมด หรือมันรอฤดูกาลใหม่นะ เพราะว่าทางไม่ชัดเจนเลย มาช่วงนี้ไม่ work เลยนะครับ หลงป่าได้ง่าย ๆเลย ถ้าจะวิ่งเอาง่าย ๆ ก็ทางนี้นะครับ work สุด ก็เหลือรถผมอยู่คันเดียวละ ขออนุญาต กลับแล้วครับ ขาอ่อนหมดแรงแล้ว วันนี้ก็สะสมแล้วครับ4 ชั่วโมง2ยอด <sighs> ไปแล้วครับ สวัสดีครับ